ทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนเที่ยวอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่เชียงใหม่ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าที่นี่คือที่ไหนครับทริปนี้เราเที่ยวสกไกลเลยครับจนผมเอ็นดูคนพามาเลยครับนั่นก็คือพี่สาวคนสวยเรานั่นเองครับหลังจากที่เราได้แวะทำบุญที่วัดแม่สวยจังหวัดเชียงรายแล้วเราก็เลยมาเที่ยวที่นี่กันครับเรามาถึงที่นี่กันก็บ่ายสองกว่าแล้วนะครับเป็นช่วงที่แดดร้อนมากๆเลยครับแล้ววันนี้ฝนก็ไม่ตกอากาศร้อนมากๆครับและนี่ก็คือที่เรามาเที่ยวกันครับเขาเรียกว่าบ้านไม้หอม ไชยปราการเชียงใหม่ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปชมบ้านกันนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับที่นี่จะมีค่าบริการเข้าชมคนละแปดสิบนะครับเราไปชมบรรยากาศข้างในบ้านกันเลยครับว่าจะอลังการขนาดไหนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับบ้านน่าจะมีสามชั้นนะครับตรงจุดที่ผมมายืนนี้เป็นจุดชั้นสองนะครับบรรยากาศก็สวยงามเหมือนที่ทุกคนเห็นนี้นะครับก็จะมีปอปลาครับด้วยนะครับผมลืมบอกไปครับที่นี่เขาจะมีบริการ